สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้ค่ะชีเอาที่ดินเปล่าราคาดีมาฝากทุกคนกันนะคะ ที่ดินเปล่าที่นี่นะคะจะราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีเงินเก็บหลักแสนนะคะ และอยากเป็นเจ้าของที่ดินเปล่า เอาเก็บไว้เก็งกำไร หรือว่าอยากจะเอาไว้ปลูกบ้านในอนาคตนะคะ อยากจะให้ลองมาชมคลิปนี้กันค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเลยนะคะ อยู่ในเมืองค่ะ ตรงนี้จะอยู่เป็นตำบลเหมืองง่านะคะ และเราอยู่ห่างจากโรงพยาบาลลำพูนนะคะ ไม่กี่ร้อยเมตรค่ะ ขับรถประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองบายพาสนะคะ สามารถเดินทางไปเหมืองง่าก็ได้ หรือออกไปตรงนี้ค่ะ นิดเดียวก็ถึงโรงพยาบาลลำพูนแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นด้านท้ายโครงการของโครงการเอื้ออาทรจังหวัดลำพูนนะคะ คืออยู่ใกล้ๆกัน ยังไงนะคะเราจะปักหมุดไว้แล้วก็เอาใส่ไว้ในคอมเมนต์หรือว่า description ให้นะคะว่า location อยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูลักษณะของที่ดินกันก่อนนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยเลยนะคะกำลังดีเลยนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าโฉนดไว้ให้ดูด้วยเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งเลขโฉนดไว้ให้ เพื่อที่จะดูหน้ากว้างเท่าไหร่นะคะ ความลึกเท่าไหร่หรือแล้วก็ location ที่ดินอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ก็คือสามารถเอาเลขโฉนดไป search ได้เลยนะคะ คือลักษณะที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินแปลงสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขนาดอยู่ที่ 50 ตารางวานะคะ แล้วก็เขาตั้งขายอยู่ที่ 690,000 บาทค่ะ และค่าโอนนะคะก็คือคนละครึ่งนะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายณวันโอนคนละครึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกำแพงนะคะ ล้อมสองฝั่งแล้วนะ ก็จะมีฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลัง ที่ก่อแล้วนะคะ มีสองฝั่ง เราอาจจะมาทำรั้ว ล้อมอีกนะคะ ก็คือฝั่งนู้นแล้วก็ด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะ สำหรับที่ดินเปล่าแปลงนี้นะคะ เขาก็จะตั้งอยู่ในโครงการภูภูมิค่ะ ซึ่งโครงการภูภูมิตรงนี้นะคะ ก็ เขาแบ่งที่ดินเนี่ยขายออกไปหมดแล้วนะ แต่ละแปลงที่เขาแบ่งเนี่ยก็จะมีคนมาสร้างบ้านนะคะ ก็จะมีเป็นบ้าน 1 ชั้น บ้าน 2 ชั้นอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นแบบประมาณ 50 50 50 ตารางวานะคะ แบ่งออกแบบเท่าๆกันเนาะ ข้างๆนี้ก็น่าจะพอๆกันนะคะ แต่ว่า ข้างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขายนะคะ ก็คือมีแปลงเนี่ยแปลงเดียวนะคะ ที่ตอนนี้ขายอยู่นะคะ แล้วก็ราคาที่ดินต่อตารางวาตอนนี้ก็ปาไปประมาณ 13,000 ถึง 15,000 แล้วนะคะ ในเมืองลำพูนเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลลำพูนมากๆ และถ้าเราต้องการจะเดินทางไปเชียงใหม่นะคะ ก็วิ่งเส้นบายพาสด้านหน้าตรงนี้นะคะ ออกเหมืองง่า ข้ามทางรถไฟนะคะ แล้วก็เข้าเซซูเปอร์ ประมาณ 15 นาทีถึงเชียงใหม่อะค่ะ คือแบบมันใกล้มากๆเลยนะ และตรงนี้นะคะไปโรงพยาบาลลำพูนเนาะอย่างที่บอกก็คือประมาณ 3 นาทีนะคะ ใกล้มากๆเรียกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อไว้แล้วก็อยากจะสร้างบ้านในอนาคตนะคะ หรือว่าอยากจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ สามารถโทรมาปรึกษาหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมกับเราก็ได้นะคะ ของ Best Living Chiangmai ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมนี่เลยเดี๋ยวเราก็จะเห็นเนาะว่าฝั่งนั้นน่ะเขาก่อกำแพงขึ้น เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้นะ และก็ด้านหลังก็จะมี ขึ้นกำแพงแล้วเหมือนกัน แล้วก็มากั้นตรงนี้นะคะ หลักโฉนดน่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แนวนี้เลย ตรงแบบนี้เลยนะคะ ไปถึงด้านหน้า ก็เป็นแปลงที่แบบกำลังดีนะคะ น่ารักน่ารักซื้อเก็บไว้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะแบบ ปลูกบ้านนะคะ ไว้ให้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากจะแวะมาชมที่ดินนะคะ เดี๋ยวชีจะปักหมุดไว้ให้นะคะ เป็นหมุด Google Map นะคะ ก็จะปักทิ้งไว้ให้ใน description หรือว่าในข้อความให้ละกัน และสำหรับวันนี้นะคะชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสำหรับคลิปหน้าเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมที่ไหนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโด หรือว่าที่ดินเปล่านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Best Living Chiangmai กันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ